เลยให้ลูกเฮ็ดให้ลูกก็เลยเฮ็ดให้ยังเฮ็ดบ่เก่งดอกเฮ็ดตัวหนังสือใส่คลิปก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเลยตัวหนังสือใส่คลิปยาวเฮ็ดบ่เป็นนะเฮ็ดเป็นแต่คลิปสั้นนะคลิปยาวเฮ็ดบ่เป็นเจ้าเฮ็ดจั่งใดบ่คลิปยาวเดี๋ยวสิไปให้ลูกบอกก่อนให้ลูกบอกก่อนใส่คลิปยาวเห็นเขาเจ้าเฮ็ดใส่คลิปยาวเรียนเฮ็ดบ่เป็นเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้อันสร้างความบันเทิงเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าจั่งค่อยบ่อั่นนั่นมันค่อยบ่เบื่อร้องเพลงเป็นจั่งดีหลายร้องเพลงเป็นเสียงดีๆจั่งดีหลายโอ้ยซักผ้าบ่ได้เอาอันนี้ออกจากอันนั้นเปียกเอาหยองอยู่หั่นบ่ได้เอาออกทางพี่เอาไว้ทางพุ่นอันประเด็นเข้าไปเบิ่งช่องคุณบอยก็คนเขาเริ่มเข้าไปหลายแล้วล่ะคุณบอยเดี๋ยวก็ผ่านดอกเดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็นั่นดอกได้เปิดสร้างรายได้ทั้งของคุณบอยทั้งของคุณดาน่ะมันต้องเฮ็ดหลายช่องเฮ็ดช่องเดียวก็พอดอกมันเมื่อยเฮ็ดช่องเดียวเฮ็ดเอาแขนๆเนาะ <laughs> เฮ็ดช่องเดียวแขนๆเนาะเอาช่องใหญ่ๆเขาเจ้าคนติดตามเป็นล้านเขาเจ้าก็เฮ็ดช่องเดียวเดี๋ยวไปเบิ่งหลายช่องเจ้าเฮ็ดช่องเดียวนึงเขาเจ้าก็สนุกโปยเอาว่าซั่นบ่เฮ็ดได้เฮ็ดหลายช่องจักเม็ดก็ดังว่าซั่นช่องนี้คือกันนะเขาเจ้าไปเฮ็ดปังคือหยังคลิปหนึ่งได้เจ็ดแสนแปดแสนเป็นล้านก็มีเบิ่งคลิปเดียวได้เงิน สองหมื่นสามหมื่นพุ่นเนาะคลิปเดียวเด้นี่เทื่อเดือนหนึ่งลงหลายๆคลิปเฮ็ดจั่งใดคิดเบิ่งเอาโลดดอกได้เงินบ่แม่นน้อยเนาะบางคนโซ่เงินนั่นเคยเข้าไปเบิ่งเขาเจ้าโซ่เงินนั่นให้เบิ่งนี่เว้าช่องใหญ่นะบ่ได้เว้าช่องน้อยๆเด้ช่องน้อยๆคือของประเดือนก็ได้ส่ำของประเดือนมันช่องใหญ่ๆเขาเจ้าได้โอ้ยเอาเงินมาเบิ่งเป็นปึกเป็นปึกห้าแสนพะนะจนงึดแฮงห้าแสนจนอ่อนซ้อน <laughs> ของเจ้าของได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะเขาเจ้าได้หลายจนอ่อนซ้อนเขาเจ้า ดีใจนำเขาเจ้าได้หลาย โอ้ยบ่มีแนวเปลี่ยนนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยยุ่ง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 พี่น้องเอ้ยยุ่งตัวนี้โอ้ยบ่ตายแดงองตรงอยู่ไปไสล่ะก้นแดงองตรงเลยก้นแดงองตรงเลยเดี๋ยวจะไปไปเปลี่ยนหนึ่งเลยใส่นี่แล้วมันก็ไปเปลี่ยนมันของ ขอบคุณสองล้านน้องใจเด้อพี่น้องโอ้ยกะแอมกะไอแล้วล่ะพี่น้อง